สวัสดีครับ เช้านี้ครับ ออกมาหาเห็ดครับ เข้าป่าอีกครั้งครับ ผมเดินมา ผมเพิ่งเข้ามาฮะผมเดินมา ผมเจอแล้วครับ ดูกันครับ โอ้เห็นไหมครับ ขาวขาวว้าว ดูครับ ละโงกไข่ขาวครับ มาจากเช้าเลยวันนี้เจอแล้วครับเพิ่งเดินเข้ามาเจอแล้วติดกล้องไว้กับตัวนะฮะโอ้เจอแล้วครับดอกแรกของเรา เช้านี้ ขาวสวยเลยฮะโอ้ยมันมาแล้วครับประเดิมดอกแรกครับ ว้าว โอเคครับเดินดูเรื่อยๆครับขอเดินดูเรื่อยๆครับวันนี้เรามาแต่เช้าเลยวันนี้โอ้นี่นี่เห็ดอะไรเนี่ยโอเคครับขอเดินดูก่อนครับเดินดูสิว้าวนี่ครับเจอแล้วครับไข่ตูมดูครับอือหือเจอไข่แล้วผมจะถ่ายวิดีโอยาวขึ้นแน่เลยวันนี้โอ้โหโอ้นี่ไงอะไรโอ้เห็ดโคนครับวันนี้นี่ดูครับโอ้ยมันมาอีกแล้วครับวันนี้มาแต่เช้าเลยว้าวนี่เห็ดโคนครับดูสิโอ้อุ้ยอุ้ยเจออีกแล้วโอ้โหละโงกไข่ขาวใหญ่ครับว้าวเจออีกดอกแล้วโอ้โหมันมาแล้วครับวันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำครับเมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากเลยจิ้มลงไปโอ้โหวันนี้จะถ่ายวิดีโอยาวๆเลยฮะโอ้โหสวยงามดูครับเดินดูเดินดูเดินดูกันครับ มองเห็นขาวๆ ดูครับ เดินดูเดินดู โอ้เจออีกแล้วครับ ดู โอ้ย เจออีกแล้ว เห็นไหมครับ โอ้ย สองดอกตูม อื้อหือ ละโงกไข่ขาวอีกแล้วครับ อันนี้เห็ดออกรอบสองแล้วฮะ ฝนเพิ่งตกมาครับ พายุเข้าฝนตก โหเห็ดออกอีกครั้งแล้วฮะ เห็ดละโงกนี่ ชอบ น้ำชุ่มๆครับ นี่ฮะ เห็ดละโงกมันชอบน้ำชุ่มนะฮะ ฝนตกยิ่งชุ่มยิ่งออกครับ นี่รอบสองแล้วฮะเห็ดออก นี่ โอ้โห สวยงามครับผม ดูครับ หืมใส่ตะกร้าไว้ เดินดูเดินดูครับผม ตาดีได้ฮะ ตาดีได้ครับ ดอกเล็กดอกใหญ่ฮะต้องดูดีๆ โอ้โห เจออีกแล้วฮะ หืมไข่อยู่ครับ อันนี้ไข่อยู่ จิ้มลงไป นี่ครับ โอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม โอ้เห็ด เห็ดขี้กระเดือนหรือเปล่าครับ บานโรยเต็มเลย เดินต่อไปครับเดินต่อไป อุ้ยเจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว ว้าว สองดอกคู่เลยครับดูครับ อือหือ ละโงกไข่ขาวใหญ่ฮะ โอ้ จิ้มครับ อือหือ นี่อีกดอกฮะ จิ้ม โอ้โห ดูครับ เจอบ้างเปล่า เธอ โอ้โห นี่ครับ สองดอกสวยๆเลย วันนี้มากับแฟนนะฮะ ดูฮะ อยู่ตรงนู้น โห ผมจะจะเห็นอีกแล้วฮะ ผมจะเห็นอีกแล้ว เห็ดละโงก โอ้นี่ครับ ดูครับ ละโงกไข่เหลืองฮะ โอ้โห วันนี้มีคนมาด้วยนะฮะ นี่ครับ อื้อหือ ละโงกไข่เหลือง เธอเดินดูดีๆสิ เดินเร็วก็ไม่เห็นนะสิ วันนี้ถ่ายวิดีโอยาวเลย เดินไหมครับ เดินต่อไป อุ๊ยอุ๊ย ต้นหนาม โอ้ ผมเจออีกแล้วฮะ นี่ นี่เห็ดอะไรเนี่ยละโงกเปล่า โอ้โหละโงกไข่เหลืองครับ ดู โอ้โห เปลือก เปลือกยังติด ดอกอยู่เลยฮะ โอ้โห เก็บไปครับ ใส่ตะกร้า อุ้ย ผมหันมาเจออีกแล้วครับ ดู โอ้โห เป็นกลุ่มเลยฮะ โอ้โห นี่ฮะ ตรงนี้อีก อือหือ เก็บครับ โอ้โห ขึ้นเป็นกลุ่มเลย โอ้โห ดูครับ เป็นกลุ่มเลย โอ้โห โอ้โห เป็นสิบดอกเลยฮะ โอ้โห สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้โห ดอกตุ้มๆไข่ๆเล็กๆก็มีฮะ อื้อหือ เก็บก่อนครับ เก็บไปครับ ใส่ตะกร้า งัดขึ้นมา นี่ฮะ ใส่ตะกร้าครับ โอ้ดูครับ โอ้ งัดขึ้นมา วางไว้ก่อนครับ งัดขึ้นมา นี่ครับ โอ้วางไว้ก่อน อือหือ โอ้โหเยอะกว่า เยอะกว่าสิบดอกอีกฮะ เดี๋ยวผมจะวางเรียงไว้ให้ดูนะ งัดขึ้นมาก่อนครับ โอ้โหเจอเป็นกลุ่มเลย ดวงดีมากเลยวันนี้ มาแต่เช้าครับ มาแต่เช้าก่อนใครเลยฮะ ป่าเดิมที่เคยมานะครับ ป่าเดิมที่เคยมา ฝนตกชุ่มฉ่ำครับเมื่อวานนี้ เมื่อคืนก็ตกมาครับ เช้านี้ยังเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะฮะ โหเจอเป็นกลุ่มครับผมโอ้โหดูครับ โอ้โห สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบสี่ดอกครับอือหือ สิบสี่ดอกโอ้โห วันนี้แฟนผมมาด้วยดูฮะเดินดุยดุยดุยไม่รู้เรื่องเลยฮะผมผมได้เป็นกลุ่มเลย แฟนเดินดุยดุยไม่รู้เรื่องเลยฮะ ตาดีได้นะครับ ตาดีได้ เธอ โอ้เจอเป็นกลุ่มเลยผม โหยังเจอไข่ฮะนี่ ไข่น้อยฮะ สีขาว หืมเจอไข่อีกแล้วฮะโอ้ นี่ครับ โอ้โห วันนี้ ผมจะถ่ายยาวๆเลยฮะวิดีโอผม โอ้โห ป่าแตกแน่เลยครับวันนี้ ป่าแตกแน่นอน โอ้โห ดูครับ เธอไม่เจอเหรอเดินผ่านไปได้ไงโอ้เจออีกกลุ่มแล้ว ดูครับ ว้าว โอ้โห นี่ครับ ป่าแตกแน่เลยครับ คลิปนี้ลงป่าแตกแน่ บอกไว้ก่อนเลยครับผมพูดแค่ป่าที่ผมเคยมานะฮะ จะไม่บอกว่า ป่าไหนฮะให้คน คนแห่กันมาแน่ครับ ถ้ารู้ว่าป่าไหน คงจะเดาออกนะครับป่าไหนฮะ โอ้ผมเก็บก่อนฮะ โอเคดูก่อนวิดีโอผมโอ้สิบสองนาทีแล้วฮะ โอเคครับ เช้านี้ สุดๆครับหมาน เห็ดออกครับ ฝนตก กระหน่ำครับเมื่อวานนี้ วันนี้เห็ดออกครับ ใครมาก็ได้นะฮะ โอ้นี่ครับ เห็ดน้ำหมาก เก็บหมดครับกินได้ฮะ โอเคครับ วิดีโอผมยาวแล้ว ผมจะเดินดูไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตาม โอเคครับ ขอเดินดูไปก่อนครับ เรื่อยๆครับวันนี้